เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอคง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 
อ่อนนี่
มาดูว่าเฮีย รอมาเป็น10 นาที ไอ้บิ๊กดูอยู่ปะเนี่ย
ไม่พี่ผมเล่นไอ้ตาเหลือบอยู่
เสียใจวะ
ดูอยู่ทำไม
มาดูกูแพ้เนี่ย เริ่มหลัง ขอ trigger สักใบ
มันอยู่ดักเตดเหรอเนี่ย
โอม กีดอง กีดองเหรอ ถ้ากีดองแม่งสายบุกเลยดีกว่าวะ
กีดอนมีของเสริมด้วยพี่
อะไรนะ
กีดอนมีของเสริมด้วยเหรอ
มีร่างแม็กอะ
ร่างใหม่
ร่างหน้ากากอะ
อ๋ออ๋ออ๋อร่างอากาศ
เชี่ยเอ้ย บุกเลยดีกว่า ไม่ลงไม่กลางแล้ว มีแต่ PG เท่านั้นแหละที่จะหยุดกูได้ over trigger ไปจบสองคียื้อสองคีเลย เรียบร้อย over trigger สีแดงอารามเลย สวยอยู่สวยอยู่
ลุกมาแล้ว
สวยอยู่สวยอยู่
ไอ้พี่ตกเป็น over trigger
บ้า
หรือว่าพี่เช็คได้
ได้เช็คเป็นดอ
อ๋อ
ดาวสเต็ก over trigger แม่งโคตรแรงเลยอะ ระยะยาวอะพอๆกับสีชมพูอะแต่สีชมพูแม่งแรงกว่า โอ้โห กี่ดองจริงๆด้วยร่างแม็กวะเนี่ย แต่เราได้เปรียบอยู่เนี่ย retire ได้
ได้เปรียบคือแปลว่า
เสียเปรียบ
มันก็เหมือนกับเปิดก่อนได้
แต่ฝ่ายตรงข้ามได้เล่นก่อนไง
เห็นแล้วอยากเล่นป่ะพี่ แม่ง ซื้อ800มันมีถึงชุดไหนพี่
แตกร้อยเลย
ก็เรียนเดย์ภาคแรกแบบไม่มี DLC อ่ะ
สูงสี่
800
ล่างสองของแต่ละตัว
ถึงสี่เอง
เออ
ก็แค่เกียร์สี่ใช่ไหมถึงแค่นั้นอ่ะ
ไอพวกเกกสี่ล่างของตัวละครหลักอ่ะ
เออแค่นั้นอ่ะโหมันนิดเดียว
อืม ใช่ผมวะสูงสี่สูงห้าไม่แน่ใจวะ
น้อยอย่างวะ
ลัดทิ้งกับป้องกันเลย เธอต่อไปขอ2แดมนะพวก เรียบร้อยเฮียชิบหายแล้ว เอาไงดีวะ กี่ดองความน่ากลัวแม่งคือเจ็กแดมมึงแพ้ไง
อ่ะเรากีดอนหน้ากากทำอะไรได้อะ
มัน โอ้โหฮิวสัตว์ ทำให้ตอนแรกอะกีดองอะเมื่อตีสี่มันต้อง retire สี่ใบใช่ไหมล่ะร่างแรกอะ แต่ร่างอากาศมันลกมาเหลือ3แล้วก็บวกอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้
อืม
ใช่ป่าวะแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอดู อันนี้ร่างแรกต้องอยู่ที่ว่ามันเร่งร่างแรกกับร่างสองเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยยังไม่มีพวกตัวร่างสองเลยเนี่ย
อืม
ยังไม่มีเลยสักใบพวกร่างหน้ากากอะ พี่ยังไม่เห็นเลยนะ ชาร์ก เอ้ยบิ๊กดาร์กเลกูล่ากำลังมาน่ะภาคดี
เออ
ดีแซกอะตัวแรกแม่งมาแล้วดาร์กเลกูล่า
มันก็ค่อยๆเอาตัวละครเก่าๆมาไง
มันก็พยายามคุมสเกลอยู่ตอนเนี้ยใช่ไหมล่ะ
ทีนิด ใช่มันก็ค่อยทยอยเอากลับมาไม่ได้แบบเอามาหมด เดี๋ยวมันจะแตกเหมือนภาคปี
ภาควีมันแตกตรงไหน
ถ้าดูอาร์ต
กูว่ากล่องดูอาร์ต
ระเบิดเลย ระเบิดเลยตูม
เช็คมายังไงมึงก็ต้องตีแค่2 wave เต็มที่อะ ถ้ามึงมาทรงเนี้ย
ドライブチェックね。クリティカルトリガー。
คี ได้3 dam
クリティカルプレス。パワー
โอเคไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ไม่มีเงื่อนไขอะไร PG จบ
ダメージチェック。ダメージチェック。
ได้ไม่ลบเนาะ3-3สูงสุดถ้าหนัง2 trig น่าจะได้อยู่ ถ้าไม่ได้ over trigger นะ PG เลยดีป่าวะ over trigger เข้ามา
ドライブチェックね。ドライブチェックね。
โอเคมันไม่ใช่ร่างหน้ากากอะร่างแรกน่าจะพอสู้ได้อยู่
เอาดิ
ターンエンド。
ใช้เอฟเฟกต์ตัวเริ่ม soul blast แทงกลางทิ้งหนึ่งใบ ไหลลงมา เอฟเฟกต์ Favrneel retire หนึ่ง แต่ไม่มี retire เพราะฉะนั้น ลงใบนี้เอฟเฟกต์ เอาการ์ดหนึ่งใบเข้าสู่ soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ ใน soul มีเท่าไหร่หรอวะ3 6 7 8 9
スキルを発動します。
โอ้โห ชาร์จฮิวด้วย อย่างนี้ลุกไม่ได้นะเนี่ย
Vanguard にアタック。
เตรียมไว้เทิงหน้าแล้วกันถ้าอย่างนี้
ガード。スキルを発動します。Vanguard にアタック。
รอเร่งเทิงหน้า
ノーガード、ドライブチェック。ドロートリガー。パワープラス。ドライブチェック。ダメージチェックね。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。Vanguard にアタック。ガード。ターンエンド。スタンドアンドドロー。
Persona Ride ลำบากละ
コール。
ชิบหาย
スキルを発動するわ。
ได้บวกหนึ่งด้วย โอ้โห wave สุดท้าย3ได้
コール。
อันนี้อะไรกัน
มันจะรีบกีดอนมากีดอนทั้งใจวะ
Counter Blast หนึ่ง ชูเดอวัน
コール。
นี้ได้อีก wave หนึ่ง
นี่กีดอนทั้งใจเลยไอ้เหี้ย
Vanguard。
อันนี้เต็มที่3-3 เอ้ย4-3เพราะว่า2 wave อันนี้ 4-8
นี่กี่ไดกีดอนกี่ไดพี่
อันนี้2ได้อยู่ ถ้าเอาตัวเข้า soul มันได้อีก1ได้
เออสองได้มาเอาว่าสองได้สองได้
อันนี้ก็เท่าอ่ะ
สองได้เท่าเดิม
กัน
ต้องอีก10,000ถึงใจนี่มิด
โอเค
เออรอดรอดรอด
ต่อไปมัน3ได้อ่ะมันต้อง PG อ่ะไอ้เหี้ย แต่มันจะเรียกได้อีกเวฟหนึ่งอ่ะ
เออเป็นการ์ดดู นี่กีดอนรังแรกใช่ไหม
ร่างแรก
อืม ดูดสี่ลูก
เดี๋ยวมันจะเรียกมาอีกเวฟหนึ่ง
ดูดสี่ลูก
ไอตัวกระต่ายทางขวาทางหลังอะ counter blast หนึ่งเรียกลงมา
อืม
มันจะเรียกตัวอะไรวะ
キル
อีดองเหรอ
パワープラス。
อันนี้บวกไดบวก5,000
Vanguard に
อ้าว อ้าวมันไม่ใช้เหรอ
ไม่มันรอเว็บไอ้นี่สองหรือเปล่า
แป๊บนึงกูขออ่านก่อน
มาแล้วใช้อะ
スキルを発動します。
ขออ่านก่อนแป๊บนึง มันบอกว่า เมื่อการนี้ เข้า เรีย เข้าโซจาก rear guard อะ Vanguard activate เข้า2 counter blast บวก5,000แล้วก็บวก1 drive อ๋อมันใช้ไปแล้วมันใช้ได้แค่เอฟเฟกต์เดียวเพราะมันมีแค่2 dam
ドライブチェックね。
เพราะถ้ามันมี3 dam มันจะได้อีก wave หนึ่ง
パワープラス。ドライブチェックね。ドライブチェックね。クリティカルトリガー。
ไอ้หนูเวอร์ไป การ์ดมันเยอะจังวะ มือ
クリティカルプラス。パワープラス。
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ターンエンド。僕のターンです。ドローします。
Persona ride
スキルを発動します。バインド。
เปิดโซนาอะไรดู
ไม่ ride
スキルを発動します。パワープラス。クリティカルプラス。コールします。
อย่างนี้ลำบาก กูไม่ได้ลุกสักทีเพราะอย่างเงี้ย
コールします。Vanguard にアタック。
กางมาดิกางให้หมกนะ2เว็บเนี้ย กางมา
ガード。
ระบายมือมาไอ้หนู
Vanguard にアタック。
ปล่อยนี่ยังไงแม่งก็ไม่เข้าอยู่ดีไอ้แวงลุกไม่ได้อยู่ดีใช่อย่างนี้
やられた。ダメージチェックね。スキルを発動します。
ไอ้พวกแก๊งหน้ากาก แก๊งหน้ากากเนี่ยมันต้อง เติม DLC ใช่ไหมพี่
Vanguard にアタック。
DLC รอบหลัง ชุกหลังอะ
อืม
PG โอเค
スキルを発動するわ。
กูดูเจ้าทรงแล้วกูน่าจะแพ้นะนะ
完全ガード。
<laughs>
ドライブチェック。
over trigger เฮียมาสุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่า
โวยเอ้ย
ドライブチェック。
มาตอนสุดท้าย แม่งเอ้ย
ว่า
รู้นี่น่าแวงตีไปเลย
ターンエンド。私のターンですね。
เรียบร้อยโดน Greedon เล่นคุณ ไหลเลย
หนึ่งสอง
ไหล มาแล้วเออน่าอะไรด
หนึ่งสูองสามสี่ ห้าหก
เอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ามันเอ้าพี่มันเล่นร่างแรกเดียวเหรอ
หกใช่
เอ้ามันไม่เล่นร่างหน้ากากอะ
เจ็กแปลกไม่ได้ซื้อ DLC มั้งแปลก trigger ตอนนี้แปลกใบ
スキル発動。
trigger ตอนนี้แปลกใบ มีสิทธิ์ที่จะเป็นใน deck มีอีก10มีอีกแปลกใบเหรอวะ เฮ้ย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 เอาวะ
โดน
โด่งแน่
สูบสี่แล้วมีหนึ่งเลนน่ะ
เออ
มันต้องเหลือเลน23,000ไว้เรื่องถึงหวย ใช่ปะวะ
ใช่ ไม่สูบ ไม่ใช่ดิมันตีเสกใช่ไหมแอคเดอะเบงแอคชั่นเสก
เออมันตีเสร็จ
จะวักตรงนี้ไหมอะ สอง trigger มา
ノーガード。ドライブチェックね。ドライブチェックね。
เอ้ยสวย
ダメージチェック。
มันจะตี ด้านข้างไหมวะ จะใช้ไหม
スキルを発動するわ。Vanguard にアタック。
33
ブリッツオーダー。完全ガード。ドライブチェック。
ไม่ได้ trigger จบแล้วมันจบแล้วบิ๊ก
ドライブチェック。
ใครจบ
ไอ้เฮียเอ้ยได้ฮิวหนึ่งใบ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเอา
แต่มังฮิวไม่ได้
パワープラス。
แต่ตอนนี้มันยืนจิกเจ็ก dam อ่ะ มันต้องเสียมันต้องเชียร์4 dam เลยเหรออีก4 dam
ヴァンガードにアタック。
เพิ่มพลังอีกไหม
スキルを発動するわ。
เชียร์กลางไม่อยู่ปล่อย
ノーガード。ダメージチェック。ターンエンド。スタンドアンドドロー。
เอาว่าบวกขี้ว่าบวกหมื่นบวกขี้ว่า
スキル発動。
ทำไมพี่เล่นแต่อยู่ยูพี่ไม่เอาตัวละครอื่น
กูขี้เกียจเปลี่ยนมันต้องไปเปลี่ยนใน
คนไม่เบื่อ
option
スキル発動。
ขอนับแป๊บนึง3 6 9 10 10ใบแล้ว เอ้ย10เกก ขอจวนหนึ่งแล้วกัน
เออพี่ผมอยากรู้ว่า ดีเดสองอ่ะมันจะมีพวกหน้ากากให้ฟรีเลยไหมถ้าซื้อเกมครั้งแรกอะ
มันคือจบภาค D อ่ะ
ฮะ
มันคือจบภาค D เลย
จบภาค D เลย
ใช่ แล้วมันจะขึ้นภาค D แซก
คือมีทุกอย่างในภาค D ว่างั้น
ใช่
What the fuck แล้วคนที่ซื้อภาค D มาก่อนนะ
ก็ถึงได้บอกไงว่าอย่าไปซื้อตอนเนี้ย
ヴァンガードにアタックします。
ไม่มีการ์ดให้ retire เฮียเอ้ยแพ้ทางสักๆเลยวะ
ガードするわ。
แม่งเอ้ยเร่งเป่งด้วย
ヴァンガードにアタックします。ガードするわ。ドライブチェック。
ได้หนึ่ง
ドライブチェック。
เรียบร้อยชนะไอ้ซัก
クリティカルプラス。
บิ๊ก ชนะวะน้อง
นะโปรดิเกอร์
เฮียสี่คีอ่ะมึงดูดิ
ยี่สี่ แล้วมันอยู่สองที่
ダメージチェック。
อย่างน้อยต้องฮิวหนึ่งที
ฮิวดิ ฮิวฮิวฮิวรอให้เดมค่อยฮิว ฮิวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยหลังนี้ฮิวเลยฮิว
หกไม่หก dam ได้เพราะว่ามันตายที่เจ็ด
ฮิว
dam กี่ด้องอะ
ฮิวดิฮิว ฮิวดิ
ไอ้หนูโชคชะตามันสำหรับกูเว้ยเยี่ยเรียบร้อย
อยากให้มันไปแล้วฮิวเลยเยี่ยหน้าเหวอแต่
ยอมดิ over trigger กูก็ออกแล้วฮิวกูเหลือใบเดียวใน deck อะ
เฮ้ยกูสองว่ากูสองว่า
ファイトにする？